ทีมชาติไทยนะครับลงอุ่นเครื่องกับฮ่องกงเมื่อวานนี้นะครับซึ่งทีมชาติไทยนั้นเป็นฝ่ายชนะไป หนึ่งศูนย์ โดยหลังจากจบการแข่งขันซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นไม่ขอให้ความคิดเห็นเรื่องจุดโทษของไทยครับ เกมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานไทยเจอกับฮ่องกงนะครับเกมนี้ซิโก้ต้องเปลี่ยนเอาสินทวีชัยหทัยรัตนกุลลงสนามแทนกวินนะครับที่ตอนแรกมีชื่อไว้ก่อนแล้วแต่ว่ากวินนั้นมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อกระตุกระหว่างการอบอุ่นร่างกายนะครับตลอดทั้งเกมนั้นไทยบุกพับสนามนะครับแต่ว่าฮ่องกงนั้นมาตั้งรับเหนียวแน่นและเกมน่าจะจบด้วยการเสมอกันนะครับแต่ว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สามไทยได้จุดโทษอย่างน่ากังขากังขานะครับเมื่อเซงคิงโฮนั้นไปทำฟาวล์ที่ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ แล้วก็เป็น ธีราทรบุญมาทันนะครับรับหน้าที่ยิงเข้าไปไทยเฉือนชนะฮ่องกงไป หนึ่งศูนย์ นะครับหลังจากจบการแข่งขันซิโก้ไม่ขอออกความเห็นเรื่องจุดโทษนะครับบอกแค่ว่าไทยต้องปรับเรื่องเกมรุกก่อนเจอเวียดนาม
เกมรุกของเรามีโอกาสที่จะ ทำประตูได้เหมือนกันแต่ก็ ไม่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 แม่นแม่นยำนะครับฉะนั้น ก็ก็ได้เห็นภาพภาพรวมโดยทั่วไปว่านะ คู่ต่อสู้มารับยิ่งกว่ารถบัสสองชั้นอีกนะครับก็ ก็ก็ต้องเป็นงานหนักของผู้เล่นนะครับแต่ก็เราไม่ซีเรียสอะไรนะครับแล้วก็ ช่วงท้ายเกมได้จุดโทษไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการนะครับแต่เราไม่ได้ซีเรียสกับแมตช์นี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าแมตช์หน้ากับเวียดนามสำคัญที่สุดนะครับนะ
แท็กติกเรื่องรถบัสนี้ไม่รู้เอามาจากมูรินโญ่หรือเปล่านะครับสำหรับฮ่องกง ส่วนอาการบาดเจ็บของกวินนะครับมีรายงานว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนะครับและน่าจะพร้อมสำหรับเกมในการเจอกับเวียดนามทีมชาติไทยจะพักหนึ่งวันนะครับก่อนไปเวียดนามในวันพรุ่งนี้เพื่อลงแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเจอกับเวียดนามที่สนามมีดิงสเตเดียมในกรุงฮานอยประเทศเวียดนามวันที่สิบสามตุลาคม